สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Character คนมีสไตล์ครับการพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่าห้าสิบปีถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับงานโต๊ะแชร์งานวันเกิดหรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองพร้อมบริการครับโทรไปสำรองที่นั่งได้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า เรากลับมาพูดคุยกับอาจารย์สุทินนะครับนักเพาะเลี้ยงพันธุ์ไก่แจ้กันต่อครับอาจารย์ครับ ไปชมที่บ้านอาจารย์มาไปเที่ยวมา ผมว่าอาจารย์นี่เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่า นอนกับไก่แจ้เปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าอาจารย์นี่รู้เรื่องไก่แจ้จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณนิกแล่งหงด้วยนะที่ไปเที่ยวนำภาพความสนุกสนานมาฝากพวกเราด้วยอาจารย์ครับช่วงสุดท้ายของรายการเนี่ยผมมักจะถามแขกรับเชิญของผมทุกครั้งเลยว่าอาจารย์เลี้ยงไก่แจ้มาสี่สิบหกปี อาจารย์ได้อะไรจากการเลี้ยงไก่แจ้มาสี่สิบหกปีเป็นความประทับใจที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตมีไหม
คือถ้าความประทับใจทรงถามแบบนี้ความประทับใจมิรู้ลืมจริงๆเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
เจ้าชายอากิชิโนเสด็จมาพร้อมชายาแล้วก็โอรสเอ้ยไม่เอ่อเอาใช้คำไทยแล้วก็ลูกสาวอีกสององค์
ครับผม
นะฮะแล้วก็ได้ไปถวายงานเป็นการส่วนพระองค์ เป็นแขก ไปถวายงานด้วย ได้ดินเนอร์ด้วยที่วังไกลกังวลเมื่อวันที่
ครับ
สิบหกสิงหาสอง ห้าสี่หก นั่นคือความประทับใจมิรู้ลืมเลยครับคือได้ไปถวายงานที่วังไกลกังวล
อืม
หัวหิน
จากการที่เราเป็นคนเป็นประชาชนธรรมดา
เลี้ยงไก่แจ้ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เรียนรู้แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์
ครับ
เรียนรู้ของการเลี้ยงไก่แจ้
ใช่ครับ
ทำให้มีโอกาสเข้าไปถวายงาน
ครับ
กับพระพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย
นี่ ใช่ครับคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเจ้าชายอากิชิโนพร้อมชายาและแล้วลูกอีกสององค์นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ถวายงานเป็นการส่วนพระองค์
อืม
มิรู้ลืมจริงๆอันนั้น
โอ้โหถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็เป็นความประทับใจที่หาที่สุดไม่ได้
นะฮะ ครับ ใช่ครับคืออันนี้ไก่แจ้พาไป
ครับผม
ถ้าไม่เลี้ยงไก่แจ้ไก่แจ้ไม่ไม่ไม่ได้พาไปแน่
โอ้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับความประทับใจครั้งนี้ที่สำคัญอาจารย์สุทินครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมชมรายการเราอยู่วันนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
อาจจะดูมาโดยตลอดแล้วล่ะว่าโอ้โห กะว่าจะเลี้ยงไก่แจ้แล้วล่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าอยากจะเลี้ยงไก่แจ้ต้องเตรียมตัวยังไงครับอาจารย์
เอ่อถ้าจะเลี้ยงไก่แจ้เริ่มแรกเนี่ยให้เตรียมใจก่อนปัจจัย
เตรียมใจ
ก่อนปัจปัจจัยฮะ
ก่อนปัจจัยนะท่านผู้ชม
ครับ
ช่วยขยายความหน่อยครับ
ครับคือถ้าเรามีใจ ยังไม่ต้องถึงอารักษ์เอาแค่ชอบก่อน
ครับ
เอาแค่ชอบก่อนแล้วก็ก็ว่าฉันจะเลี้ยงฉันจะดูแลเขา
ครับ
นั่นแหละแล้วเราเราเราค่อยทำ
อืม
แล้วถ้าคือไม่แน่ใจอย่าเพิ่งเพราะไก่แจ้เป็นสัตว์ที่
อืม
เป็นไก่แจ้ตระกูลไก่เนี่ยเป็นไก่ที่อ่อนแอที่สุด
ครับ
ก็ต้องรักเขาเลี้ยงแล้วต้องรัก
ครับ
แล้วไม่ไม่ถึงกับต้องทนุถนอม
ครับผม
เพราะไก่แจ้พวกนี้เลี้ยงไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายกว่าไก่อื่น
ก็เรียกว่าต้องให้ความสนใจกับตัวไก่แจ้พอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็หลายคนแล้วครับ ที่เป็นนักเที่ยวกลางคืน
ครับ
มาเลี้ยงไก่แจ้เลิกเลยครับเขามาแล้วมาพูดว่าเลี้ยงไก่แจ้เนี่ยนะฮะดีกว่าเลี้ยงไก่เล็บแดงปากแดง
<laughs>
นี่มันมีคนสารภาพกับผมแล้วครับ มีคนสารภาพแล้วครับ
ดีกว่า <laughs> แต่ไม่บอกว่าดีกว่ายังไง
ใช่ครับ ครับเพราะว่าเขาเคยเที่ยวกลางคืนเขาก็ไม่เที่ยวแล้วก็
<laughs> ครับ
ลูกลูกเมียภรรยาโทรมาขอบคุณผมด้วย งานเสร็จกลับมารุ่งขึ้นสมองระดับผู้บริหารด้วยนะครับ
อืม ครับผม ก็เรียกว่า
ผมดีใจนะฮะ
ความมีเสน่ห์ของไก่แจ้เนี่ยถ้าหากว่าใครไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัสกับตัวเองจริงๆก็อาจจะยังไม่รู้ก็ได้
ครับ จะไม่รู้สึกอะฮะเหมือนกับพังคำพังเพยที่ว่าเจ้าชู้ไก่แจ้
ครับ
พูดแล้วจะเห็นภาพเลยนะครับ
ครับ
เจ้าชู้น่ารักเนี่ยต้องเจ้าชู้ไก่แจ้
อืม
นะฮะหรือเจ้าชู้ไก่แจ้เจ้าชู้น่ารัก
ครับ
เจ้าชู้ยักษ์เจ้าชู้ไก่ชน
อืม
เจ้าชู้สัปปดนเจ้าชู้หมาหมา
อืม
เจ้าชู้ไม่มีน้ำยาเจ้าชู้เหี่ยทรง
<laughs> อาจารย์รู้ได้ยังไงแต่เจ้าชู้ไก่แจ้เนี่ยผมเชื่อแล้วล่ะเพราะว่ามีหนังมีละครก็ยังใช้คำว่าพ่อไก่แจ้
ครับ ใช่ไหมครับ
เออเป็นความน่ารักนะอาจารย์
เล่น ใช่ไหมคือคือเจ้าพ่อไก่แจ้เนี่ยเออเขาเขาเอาไก่แจ้ให้ความสำคัญตั้งแต่หนังสิบหกมม
ครับ
สามสิบห้ามม
ครับ
สมบัติเมธานีไงฮะเป็นเจ้าพ่อไก่แจ้มาตลอด
ครับผม ครับ
เคยได้เห็นพ่อไก่อื่นมาเป็นหนังไหมไม่มีฮะไม่มีครับ
พ่อไก่ชนมีไหม ไม่มีพ่อไก่บ้านไม่มี
ไม่มีพ่อไก่แจ้ ไม่มีพ่อไก่แจ้
นั่นหมาย นั่นหมายความว่าความเป็นไก่แจ้มีความน่ารักอยู่ในตัว
ครับ ใช่
ทำให้ใครที่ถ้าหากว่ามีโอกาสไปเลี้ยงไก่แจ้สักครั้งหนึ่งในชีวิตรับรองว่าอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยก็ได้นะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ครับวันนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชมอยู่เนี่ยอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเริ่มไปเลี้ยงไก่แจ้หรือเลี้ยงอยู่แล้วอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมจะติดต่อกับอาจารย์สุทินได้ยังไงครับ
ครับ คือหนึ่งเปิดใน Facebook ของสมาคมได้
ครับ
สมาคมอนุรักษ์ไก่แจ้ไทย
ครับผม
ถ้าจะคุยเป็นการส่วนตัวก็มือถืออย่างเดียวเพราะเล่นอย่างอื่นไม่เป็น
ครับผม ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
นะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสองหนึ่ง ศูนย์ห้าสองเก้า
ครับผมแต่ไปหาอาจารย์สุทินจะบอกว่าไม่มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวผมกลัวว่าอาจารย์บอกไว้ว่าใครไม่มีตังค์ไปหาได้ไม่ใช่นะอาจารย์ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ
ครับ ครับ
อาจารย์ทำด้วยใจรักแต่ที่บ้านก็มีไก่อยู่ไม่มากหรอกครับครบทุกสี
ครับ ครับก็ที่บ้านขณะนี้ก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลือสองร้อยกว่าตัว
สองร้อยกว่าตัวแต่ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเริ่มต้นเลี้ยงไก่แจ้ก็สามารถไปหาอาจารย์ได้
ครับสองร้อยกว่าตัว ได้ครับให้ความใช่ครับได้
ไปเรียนรู้ไปแลกเปลี่ยนกันได้ อาจารย์สุทินครับผมพอจะรู้แล้วล่ะว่าเรื่องราวของไก่แจ้มันไม่สามารถแยกจากอาจารย์ได้แน่นอนฝันต่อไปของอาจารย์สุทินกับไก่แจ้มีฝันไว้ยังไงครับผม
เอ่อฝันของผมขณะนี้คือจะเขียนเรื่องของไก่แจ้ตำนานไก่แจ้ไทย
ครับ
ครบทุกสีที่มาที่ไปและมีตัวละครทุกสีครับ
อืม
ทุกช็อตเลยกำลังเขียนอยู่
นี่คือฝันที่จะรวบรวมประสบการณ์ชีวิตทั้งหมด
ใช่ครับ
มาอยู่ในหนังสือเล่มนี้
ในหนังสือครับใช่ครับ
ท่านผู้ชม
คือจะทำประมาณสองร้อยหน้าครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ character คนมีสไตล์นี่ถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับจากอาจารย์สุทินนะครับผมเรียกอาจารย์ว่าเป็นคนมีสไตล์ทางด้านการเพาะเลี้ยงพันธุ์ไก่แจ้เบอร์ต้นๆของประเทศไทยก็แล้วกันครับวันนี้ได้ความรู้เรื่องราวของไก่แจ้เป็นอย่างดีเลยครับต้องขอขอบคุณอาจารย์สุทินนะครับที่สละเวลามาพูดคุยเรื่องราว character แล้วก็สไตล์ของตัวเองให้ผมและก็ท่านผู้ชมได้รู้จักตัวตนของอาจารย์มากยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ตลอดระยะเวลาสัมภาษณ์อาจารย์สุทินนะครับนักเพาะพันธุ์ไก่แจ้ อาจารย์มักจะพูดเสมอว่าในอดีตเนี่ยไก่แจ้มันน่ารักขนาดไหนน่ารักอย่างไรนะครับแต่ผมเชื่อแล้วละว่าที่เขาบอกว่าเจ้าชู้ไก่แจ้ มันน่ารักจริงๆครับและผมเชื่อแล้วครับว่าไก่แจ้เนี่ยเป็นสัตว์ที่น่ารักมากจนอาจารย์บอกว่าทุกวันนี้เชื่อหรือไม่ว่าไก่แจ้เป็นสัตว์เลี้ยงซึ่งคนทั่วโลกเขาเลี้ยงกันนะครับที่สำคัญครับผมอยากจะบอกท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราในวันนี้ว่าถ้าว่าคุณเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่แจ้ก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงที่คุณน่าจะลองเลี้ยงดูเพราะว่าอะไรครับเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไทยไว้ด้วยที่สำคัญสักวันหนึ่งไก่แจ้ของบ้านเราอาจจะขายส่งไปทั่วโลกก็ได้นะครับเฮียซ้งในหงชอบมากครับสิ่งหนึ่งที่อาจารย์สุทินบอกไว้นั่นก็คือถ้าว่าท่านผู้ชมท่านใดเป็นพ่อเป็นแม่ให้ลูกเนี่ยนะครับเลี้ยงต้นไม้หรือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมันช่วยกล่อมเกลาจิตใจของลูกของท่านให้เป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารีและก็เป็นคนรักธรรมชาติได้อีกด้วยนะครับ